กลับมารับชม NBT News ภาคเช้ากันต่อนะคะ ก่อนที่จะไปดูเรื่องของสภาพอากาศ มาดูความสามารถของน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกันนะคะ
ครับ
จะไปแข่งระดับนานาชาติเลยสำหรับชมรม CUHAR จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ก็เตรียมนำจรวด Circle 3 แข่งขันระดับโลก หวังว่าจะติด top 3 แล้วก็คว้ารางวัลนวัตกรรม หลังจากที่เคยเข้าร่วมการแข่งขัน แล้วก็ได้รางวัลมาแล้ว 2 ปีซ้อนค่ะ ปีนี้ก็น่าจะได้รางวัลติดไม้ติดมือกลับมาเหมือนกัน ชมรม ซียูฮาร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เตรียมนำจรวด CURSR-III ฝีมือนิสิตสาขาวิศวกรรมอากาศยาน หลักสูตรวิศวกรรมนานาชาติ คณะวิศวกรรมศาสตร์ เข้าร่วมการแข่งขัน Spaceport America Cup 2024 กับ 150 ทีมทั่วโลก จัดขึ้นที่รัฐนิวเม็กซิโก สหรัฐอเมริกา ในระหว่างวันที่ 17 ถึง 21 มิถุนายนนี้นะคะ เช้านี้น้องๆก็จะออกเดินทางกันแล้ว เป็นกำลังใจให้นะคะ ถือว่าเป็นสนามที่ให้นิสิตได้แสดงศักยภาพด้านการใช้นวัตกรรม วิธีทำและหลักการคิดว่ามีความเป็นวิศวกรรมและเชี่ยวชาญมากแค่ไหน โดยคุณชวินเศรษฐาวิวัฒน์นิสิตชั้นปีที่ 2 นะคะ ทีมผู้สร้างจรวด CURSR-III นะน้องชวินบอกว่าชมรม CUHAR จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้เข้าแข่งขันมาแล้ว 2 ครั้งในปี 2022 และปี 2023 ได้รางวัลกลับมาทุกครั้งค่ะ
ครับ
จุดเริ่มต้นก็มาจากการใช้เวลาว่างในช่วงโควิด -19 ของรุ่นพี่ที่รวมกลุ่มกันสร้างจรวดเพื่อท้าทายความสามารถของตนเอง
อืม ครับ
ทำไปทำมาเอ้าทำได้ทำเก่ง
อืม
ก็เลยนำไปแข่งขันและได้รับรางวัลกลับมา จึงต่อยอดมาถึงครั้งนี้ ซึ่งก็หวังว่าจะติด top three หรือว่า top 3 และได้รางวัลนวัตกรรมกลับมาด้วย ในด้านคุณมุมินแวร์อาลีบอกว่าจรวด CURSR-III เนี่ยใช้เวลาการศึกษาและพัฒนาประมาณ 1 ปีค่ะ ได้พัฒนาจากจุดอ่อนของ 2 ตัวที่ผ่านมา โดยใส่นวัตกรรมที่จะทำให้จรวดยิงได้สูงขึ้น
อืม
รวมถึงการทำตัวกล้องให้เล็กลง และรูปร่างที่เหมาะกับการยิงจรวดซุปเปอร์โซนิกมากที่สุด
โอ้
นอกจากนี้ก็ยังมีการพัฒนาระบบสั่งการขึ้นมาเองด้วยนะคะ หากว่าได้รับรางวัลกลับมา ก็จะนำความรู้มาถ่ายทอดแก่ผู้ที่สนใจ ให้ได้มีพื้นที่ในการพัฒนาความรู้และทักษะของตนเองต่อไป และแสดงให้เห็นว่าแม้ประเทศไทยจะไม่มีสนามให้ทดลองการยิงจรวด แต่ก็สามารถใช้องค์ความรู้สร้างและแข่งขันกับทั่วโลกได้เช่นกัน เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ เดินทางเช้านี้ปลอดภัย แล้วก็ไปแข่งขัน แล้วก็คว้ารางวัลกลับมาให้กับประเทศไทยให้ได้นะคะ
เก่งมากๆ แล้วก็คิดว่าถ้าทำต่อไปในอนาคต
ค่ะ
ถ้าเผื่อมีฐานยิงจรวด เรายิงดาวเทียมขึ้นไปได้เองหรือรับจ้างยิงดาวเทียมให้กับประเทศเพื่อนบ้านก็จะสร้างรายได้ได้ด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหลายๆคนอาจจะคิดไม่ออกว่าตอนนี้อยากจะเป็นอะไรอยากจะเรียนอะไร
อืม ครับ
เรียนคณะนี้แล้วได้อะไร เนี่ยแหละ ไปทำจรวดได้นะ
ผมคิดว่าเวลาว่างเนี่ยสงสัยไปดูบุญบั้งไฟที่ยโสหรือเปล่าไม่รู้
ก็มาทำจรวด
<laughs> มาทำจรวดหรือเปล่านะ
<laughs> ก็เป็นภูมิปัญญาพื้นฐานเหมือนกันนะคะ
ใช่ไหมฮะ